มันยังมาแล้ววะเดี๋ยวนี้โอ้ยไปเลยไหม
เอาไปกินนะแม่
เอ๊ะเก็บก่อนเลยนะครับ
กินอยู่ไหน
โอ้ยยังอยู่เลย ยังเป็นสิ้นเดือน
เฮ้ยไป
จ้าจ้าจ้า สิ้นเดือนเนาะ
นะเก็บไว้ เลี้ยงกายท่านก็คือ ท่านอยากกินอะไร อยากได้อะไรก็สรรหาให้ท่าน เนาะเป็นว่า เลี้ยงพระอรหันต์ในบ้าน บ่แม่นตายแล้ว ไปเคาะโลงเนาะมากินเด้อก้อย มากินเด้อลาบ มากินเด้อกุ้ง เวลา เพิ่น มีชีวิตอยู่ ผมเชื่อเสมอว่า ผมถือเสมอว่า เวลาเพิ่นมีชีวิตอยู่สรรหาให้เพิ่นกิน เพิ่นอยากกินปลาแซลมอน <laughs> เมื่อปีใหม่คนหลายปานใด ก็ไปซื้อให้เพิ่นกิน สิแพงปานใดก็ไปซื้อให้เพิ่นกิน เพิ่นอยากกินกุ้งแล้วความดันเพิ่นขึ้นก็สรรหาให้เพิ่นกิน เพิ่นอยากกินทุเรียน ก็สรรหาให้เพิ่นกิน เพิ่นอยากกินอีหยังสรรหาให้กิน แล้วเพิ่นยังบอกอยู่ว่า ถ้าเลี้ยงกายไม่ได้ก็ให้เลี้ยงใจ เลี้ยงกายบ่ได้ให้เลี้ยงใจ เลี้ยงใจคือหยัง เฮาบ่มีเงินหลาย เฮาบ่มีหยังให้เพิ่นหลาย เลี้ยงใจก็คือไม่ทำให้พ่อแม่ ปวดหัว ไห้น้ำ หรือ ทำให้เพิ่นคิดกับเฮานี่คือการเลี้ยงใจ บ่ให้เพิ่นปวดหัวนำ อันนี้ผมก็ถือมาตลอดนะครับ
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่บักปังกะ มาซอยงานหน้าจ้ะ หน้านี่ก็คือ เป็นเฒ่าแก่จ้ะ เพราะว่าตั้งแต่แม่บักปังเป็นสาวกะจะมาอยู่นำเพิ่นจะมาเย็บผ้า จะมาเรียนเย็บผ้านำเพิ่นจ้ะมื้อนี้กะ เพิ่น มีงานผูกแขนน้องสาวแล้วก็เฮ็ดบุญเฮือน แบบศาสนาคริสต์จ้ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่าเพิ่นเฮ็ด แบบใดศาสนาคริสต์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีคุณพ่อเจ้าวัดคุณพ่อพรพิรมแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะ ขอมิสาสุสำราญแด่ครอบครัวครูสุตา และ บุญส่ง อินมียืน พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพ
และต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจ และด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน โปรดเถิดโปรดชี้ช่องทางนำทาง อย่าเมินมาโปรดรับฟังคำข้าวอน โอ้ องค์พระเจ้าผู้กรุณา โปรดเมตตา ฟังคำข้านี้วิงวอน โปรดหลั่ง ความรักและมวลพระพร เมื่อมวยมนถวายพระพรนิรันดร์
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณาตอบสนองคำวอนขอจากประชากรของพระองค์ ให้เขาทั้งหลายแลเห็นชัดเจนว่าควรต้องทำอะไร และเมื่อเห็นแล้วจะได้ ปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิด
พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยความผิดของท่านอย่างไร ท่านก็จง อภัยอย่างนั้นเถิด แต่เหนือสิ่งใดจงมีความรัก ซึ่งรวมไว้ เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าครอบครองดวงใจของท่าน พระเจ้าทรงเรียกท่านทั้งหลาย ให้รวมเป็นกายเดียวกัน ก็เพื่อจะให้บรรลุถึงสันติสุขนี้เอง จงระลึกถึงพระคุณนี้เถิด ขอพระวาจาของพระคริสต์เจ้าสถิตในท่านอย่างเต็มเปี่ยม จงสอนและตักเตือนกันด้วยปรีชาญาณ จงขอบพระคุณพระเจ้าโดยการขับร้องเพลงสดุดี เพลงสรรเสริญ และบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จากใจจริง ท่านจะพูดเรื่องใด หรือทำกิจการใด ก็จงพูด จงทำในนามพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์เถิด ภรรยาจงอยู่ใต้อำนาจของสามีตามสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้า สามีจงรักภรรยาและอย่าทำให้นางรู้สึกขมขื่น บุตรจงเชื่อฟังบิดามารดาในทุกสิ่งเพราะการกระทำเช่นนี้เป็นที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า บิดาจงอย่าขัดใจบุตรเกินไป จนเขาท้อแท้หมดกำลังใจ พระวาจาของพระเจ้า
ขอ
ขอบพระคุณพระเจ้า
ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง
ทรง
เป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความ
ปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกไป ริมฝั่งทะเลสาบอีก ประชาชนต่างมาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงสั่งสอนเขา ขณะที่ทรงพระดำเนินไป พระองค์ทรงเห็นชายคนหนึ่ง ชื่อเลวี บุตรของเอฟเฟอัส อันเฟอัสกำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ขณะที่พระเยซูเจ้า ทรงร่วมโต๊ะเสวยพระกายอาหารที่บ้านของเลวี คนเก็บภาษี และคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์และบรรดาศิษย์ แต่เรามาเพื่อเรียกคนบาป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า มื้อนี้ก็ขอเทศน์จักหน่อยเนาะเทศน์บ่หลายเนาะ สายสีหิวข้าวคุณพ่อก็หิวคือกัน ก็ เวลา ผมไปเสกบ้านเนาะ เสกบ้านผู้ใดก็ยา ผมสิให้ข้อคิด มีอยู่3อย่าง 3อย่างเท่านั้นนะครับ ข้อคิด อีหยังแน่ คือข้อคิดเรื่องต้นไม้ไม้แห่งความเชื่อในพระ เมื่อนี้ผมได้เลือก บทอ่านหรือว่าบทอันนี้เป็นเกี่ยวกับครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ เนาะบทอ่านแรกมาจาก วันฉลองของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าอย่าง ผมอยากให้ครอบครัวทุกคนครอบครัวทุกครอบครัวโดยเฉพาะญาติพี่น้องของเขาเนาะ เป็นเหมือนครอบครัวของแม่พระหรือครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า ครอบครัวของแม่พระเป็นอย่างไร ครอบครัวที่วางใจในพระ ฮู้จักสวด ฮู้จักไปวัดไปวา บ่ถิ่มวัด ผมรู้สึกว่าเป็นคุณพ่อ อยู่ในครอบครัวที่ ฮู้จักไปวัดไปวา มาเช็คแต่ละคนแล้วเนาะโอ้ ผมก็โชคดี เพราะว่า ทุกคนไปวัด บ่มีไผบ่ไปวัด แม่นบ่ นั่นแหละ
ผ่านวัด
ไปวัด ผ่านวัดซื่อๆ บ่ นั่นแหละ
ผ่านวัด
ต่อไปนั่นแหละก็สิเข้า
บ่ต้องให้คุณพ่อฮ้ายญาติพี่น้องเจ้าของว่า คือบ่ไปวัด คือบ่ฮู้จักพระแน่ ทุกคนไปวัด พ่อใหญ่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ณรงค์ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ปากกาอยู่อุดรก็เห็นกันตลอด นี่แหละครับ ผมอยากฝากทุกคนไว้ว่า อย่าถิ่มพระ คันเฮาบ่ถิ่มพระ พระก็บ่ถิ่มเฮา ทุกคนต้องรู้จักพระนะครับ ยกตัวอย่างณรงค์เนาะ ณรงค์สิเว้าตลอดเนาะ เวลาผมไปหาลาว หรือว่า <coughs> เมื่อวานนี้นั่งรถมานำกัน ลาวก็บอกว่า ไปวัดนี่บ่ได้ไปหาคุณพ่อ เพิ่นว่า แม่นบ่ณรงค์ ไปวัดนี่บ่ได้ไปหาคุณพ่อ ไปหาพระ ผู้ใดสิว่าคุณพ่อหยังกะอย่า แต่ว่าฉันไปหาพระ เขาสิเครียดให้ณรงค์กะอย่า แต่ก็ไปหาพระ เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ไปวัดบ่แม่นไปหาคุณพ่อ แต่เฮาไปหาพระ ไปฟังพระวรสาร ไปฟังบทอ่าน เพื่อเราจะได้เป็นคนดีมากขึ้นเนาะ เป็นตัวอย่างที่ดี ณรงค์เนาะ ดังนั้นต้นไม้ต้นแรก ต้นไม้แห่งความเชื่อ ฮู้จักรดน้ำพรวนดิน อย่าถิ่มวัด ฮักพระเสมอ ฮู้จักสวดในครอบครัว ต้นไม้ต้นที่สอง ต้นไม้อิหยัง ต้นไม้แห่งความกตัญญู กตัญญูรู้คุณ อยู่ในหนังสืออพยพข้อที่ 20 บทที่ 20 ข้อที่ 12 บอกไว้ว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดิน ยูน และความพากเพียรอดทน จงผ่อนหนักผ่อนเบากัน หากมีเรื่องผิดใจ ก็จงยกโทษกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยความผิดของท่านอย่างไร ท่านก็จงให้อภัยอย่างนั้นเถิด ครอบครัวเนาะ อย่าเว้ากันดังหลาย ไห้แล้วอย่าโทรหาลูกเนาะ <laughs> เครียดให้กันจะโทรหาลูก พ่อเฮ็ดงาน โทรหาลูก บ่แม่นนะ เว้าไว้อย่างชัดเจนครับ บทอ่านแรกเนาะ จงมีความใจดี ความถ่อมตน ความอ่อนโยน จงผ่อนหนักผ่อนเบา ผ่อนอยู่บ่ครับ ผ่อนหนักผ่อนเบาอยู่บ่ ซึ่งกันและกัน พระเจ้า ในตัวอย่างของพระเยซูเจ้า พระเจ้าเนาะ ให้ความรักเฮาจั่งใด เฮาก็ต้องให้อภัยส่ำนั้นเนาะ ผู้หนึ่งเป็นน้ำ ผู้หนึ่งเป็นไฟ อย่าเป็นไฟนำกันทั้งสองอย่าง ผู้หนึ่งสูนมาผู้หนึ่งต้องเย็นให้ได้ เนาะ บ่แม่นไฟกับไฟเจอกันมุ่นปุยๆครับบ้านบ่เหลือหยัง บ่เหลืออีหยัง เรา ต้องเป็นแบบอย่างของคริสตชน คริสตชนมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นครอบครัวแห่งความรัก ครอบครัวแห่งความร่มเย็น ครอบครัวแห่งสันติสุข เมื่อนั้นยายนุชเนาะมานวด ให้ผมเนาะมานวดให้ผม แล้วก็ว่าโอ้ มาอยู่นี่คือดีแท้ เพิ่นรู้สึกว่า เฮานี่ครอบครัวเฮานี่ คือโอบอ้อมอารีคือมีน้ำใจ คือฮักเขาเจ้าแท้ประมาณนี้ ให้มันเป็นจังซี่ เวลาเฮาไปอยู่ไสเนาะ ให้คนอื่นเห็นในความรักของเราสองให้เจ้ามีเงินแสนแลนมาเข้าพรที่สามให้เจ้ามีลูกเต้าแลนมาโฮม พรที่สี่ให้เจ้าสุขกายสบายใจ ความเจ็บป่วยไข้ในเฮือนนี้อย่าให้มี พรที่ห้าให้เจ้าเป็นเศรษฐีมีเงินโตพรที่หกให้เจ้าหายจาก โทษพันธนา พรที่เจ็ดให้เจ้าเป็นพญาหัวหน้าหมู่ พรที่แปดให้เงินเข้าสู่มือมือละแสนสองแสนแม่นบ่เนาะ พรที่เก้า ให้พระเจ้าอุ้มสู้เจ้าตลอดปีตลอดไปเด้อ
อาเมน กายแห่งชีวิต เราอางุ่นโปรดเปลี่ยนเป็นพระโลหิต หล่อเลี้ยงชีวิต ให้ชิดสนิทพระองค์ เชิญพร้อมกันถวายกายและวิญญาณเป็นที่บูชา พร้อมกายาโลหิตพระคริสต์ชุมพา ผู้พลีชีวาเพื่อเรา การงานภาระหน้าที่ทั้งหลาย เหน็ดเหนื่อยร่างกายขอนำรวมในบูชา ความสุขใจ ทั้งหลายที่ได้รับมา จากพระบิดา รวมในบูชาพระองค์ เชิญพร้อมกันถวาย กายและวิญญาณเป็นที่บูชา
พร้อมพระยาโลหิต พระคริสต์ชุมพา ผู้พลีชีวาเพื่อเรา
พี่น้องจงภาวนากับพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพสำหรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าขอให้บรรณาการที่นำมาถวายนี้เป็นที่พอพระทัยนำความศักดิ์สิทธิ์มาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามที่วอนขอด้วยความเชื่อมั่นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังลึกถึงพระองค์
เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาลพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รัก พระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพร ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีเพราะกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
คริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนม์ชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิต กับธุลีอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้ว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้า เพราะกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิงโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน ในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตร เห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน พระกายของพระเจ้า พระกายของพระเจ้า
ได้บ่เอาลุก ลุก
ประกาศ ขอให้พระอวยพรให้มีความสุข นะสุขภาพแข็งแรง นะผู้ใดไข้ผู้ใดป่วยก็ให้เซานะ ให้เซา ผู้ใดติดๆขัดๆก็ให้ราบรื่นนะขอให้พระอวยพรทุกคนนะครับ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับ กำลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว โปรดทรงพระกรุณาให้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ และประพฤติตนเป็นที่สบพระทัยด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงก้มศีรษะเพื่อวอนขอพระพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงเป็นบ่อเกิดและเป็นต้นกำเนิดแห่งพระพรทุกประการ ประทานพระราชทานและพระพรอย่างอุดมสมบูรณ์แก่ท่านทั้งหลาย โปรดทรงคุ้มครองท่านทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยทั้งปวงตลอดปีเทอญ
อาเมน
ขอพระองค์ทรงพิทักษ์ท่านทั้งหลายให้มีความเชื่อเข้มแข็งมั่นคง มีความหวังแน่วแน่และความรักร้อนรน สามารถยืนหยัด จนวาระสุดท้ายด้วยความอดทน อย่างผู้ศักดิ์สิทธิ์เทอญ
อาเมน
ขอพระองค์ทรงคุ้มครองชีวิตและภารกิจของท่านทั้งหลาย ให้ดำรงอยู่ในสันติสุข สดับฟังคำภาวนาของท่านทั้งหลาย ทั้งณที่นี้และทุกแห่งหน และทรงนำท่านทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดรเทอญ
อาเมน
ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตร และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเทอญ
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เพลงปิดพิธีหน้า166 166แล้วก็ เสร็จ
นางพญา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา เป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้าน
ข้าแต่พระชนพระเจ้า
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่โปรดอย่าเมิน
กับคำวิงวอนในยามทุก
ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกพ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิดพระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณาของพวกเราทุกคนพวกเราจะได้อยู่ในศีลในพรของพระองค์เสมอ พวกเราวอนขอที่นี้ใส่พระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน ทำไมถึงไม่
โอ้ยพ่นประตูอยู่ดีไม่แห้ง
ไอ้เพิ่น
อยู่ดีไม่แห้ง
เหลือยกดี
เอาเอ้ยเดชนะเอากล้าเดชนะ
แค่คุณเป็นวุ่นวาย
เอาเอ้ยแล้วมาทำไมยายนั่น
ยายป้า
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เอาซื้อไม่ถูกแล้วมาปลูกให้เอามา
มานี่มานี่ปลูกให้ขอบคุณค่ะพ่อ
เอาทางข้างนี้
เอาไข่โอ้ยพญาอยากได้ไข่
พ่อเอาไข่ใส่ให้นะ
เขียนให้ยายล่ะ
เออจุ่ม
อีประตูกำอีประไงกำไข่พ่อน
กับไข่ไว้
เออจังหวะละเออ
จริงๆของปูของย่า
อย่าลืมอย่าลืม
โอ้ย
ยายขอหมายถึงหนึ่ง
นั่นแหละเอาผูกเอาถือไว้เดี๋ยวผูกให้
โอ้ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันเหรอ
เอาเหรอให้ผูกให้ ปูเหรอโอ้ปูผูกให้น้องซื้อเหรอ
เอามานี่พ่อจะปลูกให้น้องซื้อ
ชื่อผูกให้เอาเหนียวด้วย
เอาปลูกแล้วป่ะ
เอาผูกอีกไหมล่ะไม่ผูกอีกเหรออ้าว
อย่างเดียวเลยแบบร้อนใส่ เข้าดอก
เอากันแล้วกันนี่แหละเรื่องข้ามต้องเอาตะกอนที่นี่แหละ
ขออย่างเดียว
สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่น มีแต่ความสุขความเจริญนะเอออย่างก็ให้สมมุ่งมาตรปรารถนา มีแต่ความเจริญลูกเต้าความความ
มากินนมรองท้อง
กินยัง เก่งจังเลยเก่งจังเลยเนี่ย
ข้าวเยอะใช่ไหม น้อง
เขาไปเลยวง
อ๋อคือผูกก็ได้จะเถื่อบัดนี้โอ้ยเบิ่งสิซอยผูก โอ้ยอื่นก็ได้นี่นี่ เอาอยู่ดีมีแฮงแล้วก็บ่ควรเลย เอาเจ้าให้พรไปเป็นผู้ผูก
หายจากพยาธิโรคา ทุกสิ่งทุกอย่าง คนมันบ่ดี
เอาอวยให้เจ้าของ
เอาละ
เอาประตูแล้วก็ปิด
เอาประตูอวยพรไปเป็นผู้ผูก
โอ้ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอวยพร ผู้หนึ่งผูก ผู้หนึ่งตบมือครับ
เอาไปเป็นอวยพรเจ้าของรถ
เอา คุณตาอวยพรเลยครับนี่ คุณตาเป็นคนอวยพร โอเค ถูกหวยทุกงวดนะดิ ทุกงวด
ให้พร เจ้าให้พร ผมควรเป็นผู้ผูก เพราะว่าหยัง เขาผูกบ่ได้ เอาให้พร
ให้พร ให้พร ขอบคุณนะ ขอบคุณ
อายุนำลูกนำหลานหลายปี เศร้าไปเศร้าได้
โอ้ มาปล่อยแมงดาตัวนี้
ยังงามๆ คุณพ่อนะ
ดูคนลงใจ
เอาปล่อยเจ้าดา นะ เป็นผู้ผูกให้
ที่ผูกให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูก
เพราะว่าจะหาหนังสือแล้วคนหาอีก ผมก็หาหนังสือ คนหาผมเหมือนกัน
สุขภาพแข็งแรงครับ
ผมย่างไปหาไปหลาย
ไม่ใช่อวยพรหมดเลยล่ะ
ผมหาหนังสือ
หมดแล้ว
อยู่ฮอด 100 ปี
ให้พ่อผูกให้บัดนี้นะ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ฮอด 100 ปี
เก้าแล้ว เก้าแล้ว
เก้าแล้ว ได้หมด 100 แล้ว
เพราะว่าเทียเก้าแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ